นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมในวันนี้ เป็นครั้งที่ ห้าร้อยสิบสี่ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ วันนี้ ก็ตามที่กล่าวมาแล้วนะ มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เอ่อในวันนี้เนี่ยจะพูดเรื่องระเบียบนะครับการคุ้มครองพระพุทธศาสนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งหมดนะครับ ยี่สิบหก ข้อ ทั้ง ยี่สิบหก ข้อนี้ถือว่ามีส่วนสำคัญ กับพระสังฆาธิการ ตามลำดับชั้นนะครับ และระเบียบอันนี้เนี่ย จะมีผลต่อเมื่อได้ประกาศในราชนับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา และนายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้ลงนามเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นเป็นระเบียบที่พูดง่ายว่าสดสดร้อนๆนะ และระเบียบอันเนี้ยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ ซึ่งถือว่ากระทบ กับพระสังฆาธิการ ระดับการปกครอง ตามลำดับชั้น ระดับตั้งแต่ พระเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ลงมาถึงเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลและเจ้าอาวาส ซึ่งพระเถระหรือพระสังฆาธิการเหล่านี้นะครับจะต้องปฏิบัติตามระเบียบอันนี้ และระเบียบนี้เนี่ยเขียนขึ้นมาโดยฆราวาส ตามที่ผมกล่าวแล้วครั้งที่แล้วเนี่ย ว่าผู้ที่เป็นประธานเป็นกรรมการเนี่ยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แต่งตั้ง เริ่มตั้งแต่ปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา รวมทั้งหมดหกคน เป็นต้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นฆราวาสทั้งนั้นเลย ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้พูด ไปถึงข้อห้าแล้วนะครับว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง ต่อไปในวันนี้นะครับก็จะพูดเป็น ข้อที่หก จะพูดเป็นข้อข้อไปจนจบทั้งหมดยี่สิบหกข้อนะครับ จากกล่าวไปแล้วเนี่ยระเบียบอันเนี้ยแบ่งเป็นสี่หมวด หมวดที่หนึ่งเขาเรียกว่าคณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เริ่มตั้งแต่ข้อห้าถึงข้อสิบสองหมวดที่สอง คณะอนุกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาระดับจังหวัด เริ่มตั้งแต่ข้อสิบสามถึงข้อสิบเจ็ด หมวดที่สามเนี่ย คณะวินัยธรกลางและคณะธรรมธรกลาง เริ่มตั้งแต่ข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบ และหมวดที่สี่นะครับเรื่องเบ็ดเตล็ด ข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบหก ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มียี่สิบหกข้อ แล้วก็เกี่ยวกับ พระสังฆาธิการเจ้าคณะผู้ปกครอง เกี่ยวกับชาวพุทธ ถ้าจะกล่าวไปแล้วเนี่ยระเบียบอันนี้ก็ถือว่า มีประโยชน์กับพระพุทธศาสนากับชาวพุทธ กับพระสงฆ์นะครับกับพระสังฆาธิการ เพราะว่าผมได้อ่านดูแล้วเนี่ย มีระเบียบอันนี้นะครับดีฝ่าไม่มีเพราะว่า มีแล้วเนี่ยมันจะเป็นการคุ้มครองอุปถัมภ์ ตรวจสอบ ให้ชาวพุทธให้พระสังฆาธิการนั้นอยู่ในกรอบของหลักธรรมวินัยอยู่ในกรอบของหลักกฎหมาย เพราะว่าพระเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหนึ่งหลักพระธรรมวินัยสองหลักกฎหมายสามหลักจารีตประเพณี ถ้าพระปฏิบัติอยู่ในสามหลักนี้นะครับความสวยงามศีลาจารวัตรหรือเรียกว่าเป็นสุปฏิปันโนก็จะนำมาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธาของชาวพุทธนะครับ สำหรับระเบียบ นะครับ ข้อหกนะครับ ข้อหกเนี่ย ได้พูดไว้ว่า เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการ คุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สมเด็จพระสังฆราชเนี่ย อาจตั้ง หรืออาจมีบัญชาแต่งตั้ง บรรพชิต หรือคฤหัสถ์ เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ด้วยความเห็นชอบของมหาเถระสมาคม เพื่อให้ความเห็นชอบหรือคำแนะนำแก่คณะกรรมการคุ้มครองพระพุทธศาสนาได้ตามที่เห็นสมควร ข้อหกนี้กำหนดไว้ว่าเพื่อประโยชน์ในการบริหาร ก็ ให้สมเด็จพระสังฆราช มีพระบัญชาแต่งตั้งบรรพชิตนะ แต่งตั้งบรรพชิตโดยมิได้กำหนดไว้ว่าตั้งกี่รูปนะครับ คงจะเป็นดุลพินิจ แล้วก็สองแต่งตั้งคฤหัสถ์ กฎหมายใช้คำว่าแต่งตั้งบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ แสดงว่าจะแต่งตั้ง พระ ฝ่ายเดียวก็ได้ หรือจะแต่งตั้ง คฤหัสถ์ฝ่ายเดียวก็ได้เพราะระเบียบอันนี้ใช้คำว่าหรือ มีพระบัญชาแต่งตั้งบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ แสดงว่าแต่งตั้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อประโยชน์ในการให้คำแนะนำกับคณะกรรมการ เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยระเบียบที่คุ้มครองพระพุทธศาสนาเนี่ย ผู้มีหน้าที่คุ้มครองพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็ต้องเป็นภิกษุ นะครับ อุบาสกอุบาสิกาจะต้องมีความเห็นร่วมกัน และการแต่งตั้งบรรพชิตกับหรือคฤหัสถ์เนี่ยนะครับจะต้อง ได้รับความเห็นชอบจากมหาเถรสมาคม มหาเถรสมาคมถือว่าเป็นองค์กรที่ปกครองสูงสุดนะครับปกครองคณะสงฆ์ เพราะฉะนั้น ระเบียบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะตั้งคฤหัสถ์ เช่นปลัดกระทรวงหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ย แต่การตั้งบรรพชิตเนี่ยก็เป็น อำนาจของสมเด็จพระสังฆราชที่จะมีพระบัญชา เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยถ้ามีฆราวาสที่มีความรู้ในหลักกฎหมาย มีความรู้ในหลักการปกครองแล้วก็มีการตั้งพระเนี่ย ที่มีความรู้ในหลักพระธรรมวินัย นะครับก็สามารถที่จะทำให้คณะกรรมการชุดเนี่ยดำเนินกิจกรรมไปได้ด้วยดี แต่อำนาจเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่นายกรัฐมนตรีแล้วอยู่ที่ปลัดกระทรวงตามที่ผมกล่าวแล้วเนี่ย แล้วพระที่แต่งตั้งไปนะครับ โดยความเห็นชอบของมหาเถรสมาคมเนี่ย ต้องเป็นพระที่มีความรู้แล้วก็เป็นพระที่กล้าแสดงความคิดเห็น และความคิดเห็นที่ แสดงออกไปจะมีการพูดมีการเสนอแนะนั้น ต้องเป็นประโยชน์และเอื้อต่อหลักพระธรรมวินัยก็จะเป็นสาเหตุทำให้มีส่วนที่ให้คำแนะนำฆราวาสซึ่งหลักแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้ในหลักธรรมวินัยนะครับ ให้ ดำเนินการตามหลักธรรมวินัยส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับแต่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ระเบียบหรือกฎหมายต่างๆเนี่ยเราตั้งเป็น คณะกรรมการ แล้วก็ตั้งเป็นคณะอนุกรรมการ แล้วก็ตั้งเป็นคณะทำงานเนี่ย มีแต่ตั้งกันไปตั้งกันมาแต่ในผลของการปฏิบัติงานนั้นจะสำเร็จลุล่วงตามความมุ่งหมายตามเจตนาที่ได้มีการเขียนระเบียบอันนี้ขึ้นมาหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ครับ วันนี้ผมก็พูดข้อที่หกนะครับ คราวหน้าก็จะพูดข้อต่อๆไปจนจบทั้งหมดยี่สิบหกข้อนะครับ ครับพระคุณเจ้าที่เคารพท่านผู้ฟังทุกท่านครับ รายการสนทนาในวันนี้นะครับก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันหน้า เมื่อการพระคุณเจ้าสวัสดีท่านผู้ฟังครับ